การเข้าไปเงี่ยโสตลงคือการเข้าไปตั้งใจฟัง เป็นธรรมมีอุปการะมากต่อการได้ฟังธรรม นะ การฟังธรรมก็เป็นธรรมมีอุปการะมากต่อการทรงจำ เห็นไหม พอทรงจำได้ปุ๊บก็เป็นธรรมมีอุปการะมากต่อการ ใคร่ครวญเนื้อความที่ตนทรงจำไว้นั้น นะ ธรรมะทั้งหลายก็จะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ นะ เราฟังมาเนี่ยพระศาสดาบอก รูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยงสังขารไม่เที่ยงเนี่ยจริงไหม นะ มีรูปที่ไหนในโลกธาตุนี้เที่ยงบ้าง ใครเคยเห็นรูปเที่ยงบ้างมีไหม ไม่มี นี่พิสูจน์ให้เห็นชัดๆนะ ดังนั้นรูปไม่เที่ยงแน่นอน ใครมีความเชื่อน้อมจิตไป ว่ารูปไม่เที่ยงชัดเจนมั่นคง เริ่มเข้าสัทธานุสาลีแล้ว เห็นไหม พอได้รูป ก็เข้ามาดูเวทนาเข้ามาดูสัญญา เข้ามาดูสังขารเข้ามาดูวิญญาณ เห็นครบห้าตัวสัทธานุสาลีเต็มแล้ว เข้าไปเพ่งเฉพาะตรวจสอบอีกทีว่ามันมันแน่นอนไหมเนี่ยให้เห็นบ่อยๆนะ เป็นธรรมานุสาลี คนคนนี้ไม่ใช่ฐานะที่จะกระทำกาละ ติผล ไม่ตายแน่ๆต้องได้โสดาบันก่อน นะพวกที่แคล้วคลาดทั้งหลายเนี่ย แล้วที่สุดแล้วต้องมาเป็นโสดาบันเนี่ย พวกเนี้ยนะอ่ายังไงมันต้องแคล้วคลาดนะ มันต้องไม่ตายก่อนได้โสดาบัน นะ ดังนั้นแตะธรรมานุสาลีสัทธานุสาลีให้ได้ นะ อ่า พวกเนี้ยจะเฉียดฉิวเลยนะเฉียดไปเฉียดมาไม่ตายสักทีนะ อ่า นะอ่า แต่ถ้าต้องตายต้องได้โสดาบันก่อน เหมือนสรการนี้ ถ้าสรการนี้ต้องตายสรการนี้จะได้โสดาบันก่อนแต่โสดาบันก่อนทันที นะอ่า เห็นนะ ธรรมะคุ้มครองผู้ประพฤติธรรมเห็นไหมอ่ายังไงก็รอดนะอ่า พระศาสดา รับรองไว้ให้แล้วนะ พระศาสดาเนี่ยพูดผิดไม่ได้บัญญัติผิดไม่ได้นะอืม เสียงเป็นอุปสรรคต่อปฐมฌาน นะ <laughs> เนี่ยเราจะเห็นว่าการประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ย นะการได้อริยบุคคลเนี่ย ไม่ใช่เรื่องยากเกินวิสัยละ เป็นเพราะเดิมเนี่ยเราไม่เห็นแผนที่ไง เราไม่เห็นแผนที่คนพูดแต่ที่หมาย โอ้โหไม่บอกเลยว่าเส้นทางไปยังไงบ้าง นะ มันก็เลยดูยาก ใช่ไหมอืมนะ แต่พอเราเห็นแผนที่ทุกอย่างเนี่ยนะ เริ่มง่ายละ ไปทางนี้ไม่ได้ก็ไปทางนี้ไปทางนี้ไม่ได้ก็ไปทางนี้ โยมทำสมาธิไม่ได้ก็เอาให้คล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ นะ ความจำไม่ดีก็มานั่งทำสมาธิให้บ่อย นะ จำไม่เคยได้นะมีทางออก ทำความเพียรก็ไปสิจ้องอารมณ์อันเดียวเนี่ยเอาสมาธิให้ได้เนี่ยใช่ไหม อืม ไม่ขยันท่องจำไม่เคยดีก็ไม่ต้องไปสนใจนั่งสมาธิมันอย่างเดียวนะ ได้สมาธิมั่นคงถาวรไม่เสื่อมเมื่อกระทำการละบวกได้สดับแค่นี้ ปรินิพพานภพหน้า เห็นไหมรอด นะอืม แย่สุดพรหมกายิกาใช่ไหม สมาธิก็ไม่ดี นะทรงจำก็ไม่ได้ อ้าวยังมีทางรอด ไปจาคะไป อ่าแต่จาคะแบบวางจิตถูกด้วยนะ ละความตนี อ่าเห็นไหม อ่ายังมีช่องรอดนะยังมีช่องรอดไปได้ อ่าก็ไปนั่งจาคะไป นะ เหตุของจาคะก็มีได้เยอะแยะ นะ ให้ทานแก่ผู้จะมาให้ทานแก่ผู้จะไปให้ทานแก่ผู้เจ็บป่วยไข้นะ ให้เพราะคิดว่าเขาเคยให้กับเราแล้วให้เพราะคิดว่าเขาจะให้เราตอบแทน นะ เหตุในการให้ทานเยอะแยะญาติสาโลหิตมาบ้านเนี่ยสงกรานต์เนี่ย ใครเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ก็เดี๋ยวญาติ พี่น้องมาแล้วมาเยี่ยมบ้านนะ <coughs> นะเราก็ ให้ข้าวให้น้ำให้ของฝากให้อะไรไปนี่ให้ทานแล้วนะนี่ วางจิตถูกต้องคือละความตระหนี่อันเป็นมลทิน ได้ความเป็นอริยะ ได้นิสรณะ เกิดในชั้นพรหมกายิกา เห็นไหม อ่า เพราะสังโยชน์ตัวนี้มันหมด นะ สมาธิไม่พูดถึง นะพระสูตรไม่พูดถึง นะ แต่ต้องรู้ละ ต้องเคยได้ฟังบ้างเพราะถ้าไม่เคยได้ฟังไม่เคยได้สดับจะไม่รู้นิสรณะประเด็นนี้ เราลองดูแล้วกันเราให้ทานมาตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยถ้าไม่เคยได้สดับในพระสูตรนี้เนี่ย โยมวางจิตไม่ถูกหรอก นะ เราจะไปวางจิตในแบบปุถุชนทั่วๆไปคือ หวังผลในทานมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสม คิดว่าเราตายไปจากได้เสวยผลของทานนี้ หรือคิดว่าให้ทานเป็นการดี หรือคิดว่าทำตามประเพณีปู่ย่าตายาย หรือคิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควร หรือคิดว่าทำตามฤาษีที่ทำมาในครั้งก่อน หรือคิดว่าทำไปเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัตใจ ทิฏฐิความเห็นเหล่านี้ความคิดเหล่านี้ในการให้ทานผิดหมด ผิดหมดเพราะอะไร เพราะโยมยังต้องเป็นอาคามีต้องกลับมาสู่สังสารวัฏนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย ซึ่งปุถุชนจะคล้อยไปในทางคิดแบบนี้หมดแน่นอน เพราะคนที่จะรู้อุบายเครื่องออกไปพ้น ในการเข้ามรรคผลนิพพานได้นั้นมีพระพุทธเจ้าผู้เดียว ดังนั้นจึงไม่น่าสงสัยว่าทำไมเราจึงไม่รู้สึกว่าไม่เคยมีใครสอนเราเลยว่าการให้ทานแล้ว หลุดพ้นได้เนี่ยมันเป็นยังไง เพราะประเด็นนี้รู้เฉพาะพระพุทธเจ้า เพราะมันคือนิสรณะอุบายเครื่องออกไปพ้น ในแง่มุมของจาคะการให้ทาน ดังนั้นการให้ทานที่จะหลุดพ้นได้คือ เป็นผู้มีใจปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทิน นะ มีฝ่ามืออันชุ่มนะเป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่ครองเรือน หรือให้แล้วไม่คิดจะเอาคืนให้ของที่ให้ได้โดยยาก นะ นี่แง่มุมของการละความตระหนี่ หรือรวมเรียกว่าเป็นการให้ทานเป็นเครื่องประดับจิตเป็นบริขารจิต ซึ่งจะไปเกิดเป็นพรหมกายิกาขณะที่เป็นพรหมกายิกานั้นนะ เราก็ยังไม่ได้อริยะหรอก แต่กำลังจะได้ละ ใช้เวลาอีกหนึ่งกับ นะ ต้องตายจากพรหมกายิกาคือสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่ในพรหมกายิกาแล้ว ผู้นั้นจักเป็นอนาคามี คือพลากแล้วจากเครื่องผูกในกาม นะ เมื่อเป็นอนาคามี ดังนั้นพรหมกายิกาพวกนี้ ก็ไปเกิดใน อวิหาตปาสุทสาสุทเสียกนิฏฐาตามกำลังอินทรีย์แล้ว ได้หมด นะตามกำลังอินทรีย์ เนี่ยเป็นลักษณะของการเห็นแผนที่ นะ ทีนี้เราก็มาเทียบกับตัวเราสิว่าตัวเราเนี่ยได้คุณสมบัติอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง นะ ทานก็ไม่ให้ จำก็ไม่ดีสมาธิก็ไม่ทำเอาอะไรอีกดีอะทางรอด นะอ่า พระองค์บอกว่า ให้ฟังคำตถาคตหนึ่งเนือง นะ อ่า ให้กระทำกิจเนื่องด้วยการฟัง กระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นผูสูตร แทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ นะ ทางออกอีกทางของเราก็คือฟังคำพุทธเจ้าบ่อยๆนะ แล้วกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นภูสูตรนะสิ่งหนึ่งคือการสัจฉายะ โยมยังจำไม่ได้โยมก็ท่องไปเรื่อยๆเนี่ยท่องปฏิจจสมุปบาทไปเรื่อยๆท่องมันไป เรื่อยๆนะ แล้วกระทำกิจเนื่องด้วยการฟังฟังคำตถาคตบ่อยๆ แล้วก็ท่องเรื่อยๆนะ แล้วก็พยายามทำความเข้าใจ นะ ทำความเข้าใจ อันนี้ต้องเพิ่มอีกสองอันนะ อันนี้เป็นมุมด้านปัญญา ทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิไม่โอเค ปัญญาโยมต้องโอเคนิดหนึ่ง นั่นคือโยมต้องเข้าใจแจ่มแจ้งจนกระทั่ง ถึงการหลุดพ้น ว่าอ๋อมันหลุดยังไงวิญญาณไม่ไปตั้งวิญญาณออกมาภพใหม่ไม่เกิดขึ้น เข้าใจ <coughs> และได้สมาธิบ้างเล็กน้อย อืมไม่ต้องเยอะ อืม พวกเนี้ย ไปทางเจริญอย่างเดียวไม่ไปทางเสื่อม คติคือข้างหน้าที่พระองค์ยกตัวอย่างให้คือสกทาคามี ดังนั้นแย่ที่สุดก็คือได้สกทาคามี นะ เราก็กลับไปเกิดเป็นเทวดากามภพอีกคราวเดียวแล้วก็จะปรินิพพาน นะ ก็ถือว่าดีอยู่นะอ่า ทีนี้มีอย่างอื่นไหมถ้าไม่ได้หมดเลยเนี่ย ก็อ่ะมอบตำแหน่งปุถุชนให้ไป นะ <laughs> คงต้องยังคงเป็นปุถุชนอยู่เหมือนเดิม นะ ซึ่งความเป็นปุถุชนเนี่ย ผลวิบากที่จะได้ก็คือไม่พ้นนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย นะ อันนี้ได้แน่นอน <coughs> พระศาสดาจึงตรัสว่าสังสารวัฏเนี่ยน่ากลัว เพราะดูแล้วเนี่ยมนุษย์ก็ได้ยาก เทวเทวดาก็ยาก คติที่ได้ง่ายเลยเนี่ยนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย ไม่อยากได้ก็ได้นะ นะ สามคตินี้ได้ง่ายง่ายมาก นะ ได้แล้วได้บ่อยด้วย นะ เพราะสัตว์นรกเนี่ยตายแล้วจะเกิดซ้ำ แล้วก็เกิดในเปรตวิสัยเกิดในเดรัจฉานซ้ำอีก เกิดซ้ำเนี่ยปริมาณมากเท่ากับดินมหาปฐพี แต่ยมดูสิมนุษย์กับเทวดาเนี่ยตายแล้ว เกิดซ้ำเนี่ยแค่เศษดินปลายเล็บ มนุษย์เทวดาโอกาสเกิดซ้ำยากมาก ปริมาณดินทั้งโลกเนี่ยสมมติสัตตานังมีเท่ากับผืนดินทั้งโลกเนี่ย สัตตานังที่จะมาเกิดซ้ำในมนุษย์เกิดซ้ำในเทวดาเหลือแค่เศษดินที่ปลายเล็บ สัตตานังที่เหลือ ลงนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย เราลองเทียบเปอร์เซ็นต์ดูนะ แต่สัตตานังที่ไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยสามคติข้างล่างเนี่ย <coughs> ตายแล้วเนี่ยเกิดซ้ำเท่ากับดินมหาปฐพี หลุดมาเป็นมนุษย์กับเทวดาเท่ากับเศษดินปลายเล็บ ก็เท่ากับว่าการเดินทางท่องเที่ยวในสังสารวัฏของสัตว์ ตัวหนึ่งเนี่ย เกิดในสามคติข้างล่างเนี่ยมากเหลือเกิน จริงไหม เพราะเวลายมอยู่ข้างล่างเนี่ยตายแล้วดันเกิดซ้ำอีกอะ เท่าดินมหาปฐพี แต่เวลาหลุดมาข้างบนนึกว่าจะได้ซ้ำโอ้ยซ้ำเท่ากับเศษดินปลายเล็บนะ ดันล่วงลงข้างล่างเท่ากับดินมหาปฐพี ถ้ากับว่าการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยคติห้าเนี่ยเราวนอยู่ข้างล่างซะมากกว่า นี่คือการที่ทำไมผู้เจ้าบอกสังสารวัฏเนี่ยน่ากลัว เราได้ความบันเทิงแค่ นิดเดียวของสังสารวัฏมนุษย์ร้อยปี ตายแล้วเดี๋ยวตายแล้วเดี๋ยวพวกเราจะตายกันหมดแล้ว แล้วจะได้ความเป็นมนุษย์อีกทีนู่นพระพุทธเจ้าองค์หน้าเกิด ระหว่างนี้ก็รับไปเลยนรกกับเนรชานเปรตวิสัยวนมันอยู่นั่นน่ะ เนี่ยนี่คือความน่ากลัวของสังสารวัฏ พอโชคดีเป็นมนุษย์อาจจะโชคดีหลุดไปเป็นเทวดาหน่อย ใช่ไหม ก็แป๊บหนึ่ง พอแป๊บหนึ่งตายจากเทวดาลงข้างล่างอีกแล้ว เนี่ย แล้วก็วนอยู่กับข้างล่างไปเรื่อยๆหลุดมาจากการตายครั้งหนึ่งของพวกอยู่ข้างล่างเนี่ยคือเศษดินปลายเล็บที่จะหลุดขึ้นมา เป็นมนุษย์แล้วก็เทวดา สรุปแล้วโดยรวมเนี่ยการท่องเที่ยวในสังสารวัฏเนี่ย เราเที่ยวสามคติข้างล่างมากกว่าสองคติข้างบน นะ ก็มาวิเคราะห์แล้วก็ อย่างพระศาสดาบอก สังสารวัฏเนี่ยน่ากลัว มากกว่าน่าอยู่ นะอืมน่ากลัวมาก เนี่ยจะเห็นถึงความสอดรับกันเลย ว่าเออ ทำไมทำไมพระองค์บอกว่าสังสารวัฏเนี่ยน่ากลัว ทีนี้ใครยังอยากท่องเที่ยวในสังสารวัฏอีกบ้างล่ะ แต่ก่อนเราไม่เคยฟังพระสูตรเนี่ยสมัยอาตมา ยังเรียนหนังสืออาตมาอยากเกิดนะ อืมใครบอกไม่เกิดนิพพานเฮ้ยนิพพานไม่เกิดก็หมดท่าเลยสิ อืมมันต้องเกิดสิ เพราะเราไม่รู้เรื่องอะไรเนาะ เราคิดว่าเราจะได้เกิดที่ดีตลอดเนี่ย คิดว่าจะได้มนุษย์ได้เทวดาซึ่งโอ้ยากมาก และเราไม่รู้ว่าสัตว์ตายแล้วเนี่ยมันลงนรกกับเนรชานเปรตวิสัยเสียส่วนมากอืม เก้าสิบเก้ากว่าเปอร์เซ็นต์เลยล่ะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เลยนะ พูดมาถึงเวลานี้แล้วใครไม่อยากได้นิพพานบ้าง อืม เพราะเวลาอาตมามาตั้งวัดที่นี่แรกๆเนี่ย จะมีคนถามอาตมาว่าเอานิพพานไปทำอะไร อืม อาตมาก็เลยถามว่า นะ แล้วในสังสารเนี่ยโยมอยากได้อะไรล่ะ นะ ถึงไม่อยากได้นิพพานนะ นะ แล้วสิ่งที่อยากได้มันอยู่กับเราถาวรไหม อืมถ้ามันอยู่ถาวรผู้เจ้าก็เอา ถ้าปราสาทสามหลังนั้นอยู่กับท่านไปตลอดกาลไม่มีวันแตกทำลายท่านก็คงเอา นะ แต่มันต้องแตกทำลาย ถ้าความเป็นมหาบุรุษ ลักษณะมหาบุรุษได้ไปตลอดไม่มีวันแตกทำลาย อ่ะก็น่าเป็นนะอืม แต่มันไม่มีไง สังสารวัฏที่ถาวรมันไม่มีมันเกิดดับเกิดดับตลอด <coughs> นี่แหละ นี่แหละปัญหาของการที่ต้องได้นิพพานต้องได้มรรคผลนิพพาน นะ ต้องเป็นอันดับหนึ่งเลย ซึ่งถ้าเราไม่ ไม่รอบรู้พระสูตรต่างๆเนี่ย เราจะมองไม่ออกว่า เราเอานิพพานไปทำอะไรทำไมมันจะต้องนิพพานด้วยผมอยู่อย่างนี้มันก็สบายดีแล้วมีกินมีใช้ มีเงินทองมีที่หลับที่นอนจะไปไหนก็ไปได้ ทำไมผมจะต้องเอานิพพานด้วยนะ มันเป็นข้อสงสัยของปุถุชนทั่วไปนะ อืม แล้วเขาก็คิดเอาเองปรุงแต่งเอาเองว่า เฮ้ยฉันทำดีแล้วให้ทานฉันก็เยอะกฐินผ้าป่าฉันก็เยอะใส่บาตรฉันก็ทำตลอดเลย นะ สบายแล้วไม่ต้องเอาอะไรแล้ว คิดว่าความดีแค่นี้จะรอด <laughs> คิดเอง นะไม่อาศัยองค์ความรู้ของพระศาสดาเนี่ยจอดเลย ก็ยังดำรงความเป็นปุถุชน โอเคกฐินผ้าป่าทำเยอะทำบุญตักบาตรใส่อะไรเยอะเลยทำบุญให้ทานเยอะแยะไปหมดเลย โยมถวายทานเป็นอติเรก แล้วยังบอกดิฉันก็รักษาศีลนะเนี่ยอืมโอเครักษาศีลเป็นอติเรก แต่ภาวนาไหมไม่ภาวนา ทำความเข้าใจในเรื่องภาวนาไหมไม่ เอาไปเลยเทวดากามภพ ก็บอกไม่ดีเหรอเทวดากามภพอืมอยากได้มานานแล้วเนี่ยดาวดึงส์ยามาดุสิตนิมมานรดีเนี่ย นี่รู้ไม่จบอีกนะเนี่ยรู้ไม่จบใช่ไหม อ้าวให้ไปเลยดาวดึงส์ให้เป็นท้าวสักกะด้วย นะ เป็นจอมแห่งเทวดาด้วย แต่เวลาท้าวสักกะตายไปไหน นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย <laughs> พวกนี้ฟังไม่จบ นะปิดวิทยุก่อนพอดี <laughs> ถ้าสมัยนี้ก็ปิดแอปก่อน นะ อ่าฟังไม่จบนะ ก็เลยคิดว่าโอ้โหเป็นท้าวสักกะถาวรเนาะ ท้าวสักกะตายเนี่ยพระผู้มีพระภาคบอกก็ไม่รอดพ้นไปได้เสียจากนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย <laughs> งานเข้าท้าวสักกะอีกแล้ว ใช่ไหม อ่า เนี่ย <coughs> พระศาสดาเนี่ยพยากรณ์จนจบ นะ พอเราฟังอย่างนี้แล้วโอ้โหไม่อยากได้เลยเทวดา นะไม่อยากได้มนุษย์ไม่อยากได้เทวดาไม่อยากได้การเกิด ไม่อยากได้ในสังสารวัฏทั้งหลาย ดังนั้นคนที่หวังนิพพานคือคนที่หวังสิ่งที่ถาวรสิ่งที่เที่ยงแท้ พระองค์จึงเรียกสิ่งนั้นว่าอมตะความไม่ตาย นะ ดังนั้นเป็นความหวังที่ถูกแล้วเป็นความหวังที่ถูกแล้วสำหรับมนุษย์ที่เกิดมา เพราะท่านทั้งหลาย มีทรัพย์ประจำตัวคือโลกุตตรทรัพย์คือนิพพานนั่นเอง นะ พวกเราทุกคนเนี่ยมีทรัพย์ประจำตัวของเรานะ เข้าให้ถึงทรัพย์อันนี้ทรัพย์ที่แท้จริงเนี่ย พระผู้มีพระภาคโลกุตตรทรัพย์นะ ถ้าเราเข้าถึงเนี่ยคือความไม่ตาย เพราะสัตตานังเนี่ยมันเข้ามาหลงยึดขันธ์ห้า ดังนั้นสัตตานังไม่ใช่ขันธ์ห้า นะ เรากำลังเข้าใจผิด กำลังเข้าใจผิดคิดว่าขันธ์ห้าเป็นเรา <coughs> คิดว่ารูปเป็นเราเวทนาเป็นเราสัญญาเป็นเราสังขารเป็นเรา วิญญาณเป็นเรา นี่เข้าใจผิดหมดเลยนะ ตราบใดที่มนุษย์ผู้นั้นเนี่ยยังถอนความเข้าใจผิดตรงนี้ไม่ได้เนี่ย พระองค์จะเรียกคนคนนั้นว่าเป็นคนมืดคนบอด เป็นคนบอดไร้จักขุ ดังนั้นการที่พระองค์เนี่ย ตรัสบอกสมณพราหมณ์ทั้งหลายเหล่าอื่นเนี่ยเป็นคนบอดไร้จักขุเนี่ย ท่านพูดเรื่องจริงท่านพูดความจริง ท่านไม่ได้ไปดูถูก นั่นคือมนุษย์ทั้งโลกเนี่ยทั่วโลกธาตุเนี่ยเป็นคนบอดไร้จักขุ ไม่รู้หรอกหนทางไปสู่นิพพาน นะ ถ้าไม่มีการปรากฏขึ้นของตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ สมณพราหมณ์ทั้งหลายหรือพวกเราทั้งหลายก็ยังเป็นคนบอดไร้จักขุไปเรื่อยๆนะ ก็เวียนว่ายตายเกิดไป ได้พรหมได้เทวดาได้ไหมได้ แต่ตายจากพรหมตายจากเทวดาก็ไปนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยต่อ นะ สุขบ้างทุกข์บ้างในสังสารวัฏเนี่ยสลับกันมากันไปอย่างเงี้ยออกมาไม่ได้ นะ ออกมาไม่ได้สักที ดังนั้นให้หวังนิพพานนะหวังนิพพานและนิพพานไม่ไกลเกินเอื้อม พระองค์บอกให้แม้แต่เนื้อที่นอนจมบ่วงแต่ไม่ติดบ่วง นะ บ่วงเนี่ยคือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเนี่ยพวกนี้ยังติดบ่วงอยู่ แต่ไม่นอนจมบ่วงพอนายพรานเข้ามาปุ๊บจะกระตุกบ่วงไอ้เนื้อนี้กระโดดแพลบออกไปได้นะ พวกนี้รู้อะไรพวกนี้รู้นิสรณะ นะ นิสรณะอย่างหนึ่งก็คือละนันทิ โยมมาวันนี้โยมจำไปคำเดียวละนันทิจบ นะ อ่ารู้นิสรณะแล้ว แล้วก็ไปจมบ่วงต่อ นะอ่า ออกจากศาลาก็ไป ไปจมบ่วงต่อ <laughs> ไปจมกับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจใช่ไหม อ่าแต่เวลานายพรานจะกระตุกบ่วงดูดีๆนะ <laughs> อย่าให้มันติดขาเราไว้ได้นะ โดดออกมาให้ทัน นะ รู้นิสรณะ แต่ละนันทิเนี่ยตัวกระโดดออกมาทันเลยเนี่ยนะเพราะมันเร็วมากนะ พอรู้อารมณ์ปุ๊บทิ้ง ทิ้งปุ๊บเนี่ยกลับมาอยู่ที่ลมหายใจเลยนะอืม รู้ลมหายใจทันทีนะ นิสรณะ <coughs> ดูแล้วพระศาสดาเนี่ยทรงเมตตามากนะ คือเกิดมาเพื่อเพื่อพาสัตว์ให้หลุดพ้นจริงๆ ซึ่งเท่ากับว่าท่านเนี่ยมอง มองสัตว์ทั้งหลายเนี่ยเหมือนเหมือนญาติท่านหมดเลยอะนะ คือเหมือนพ่อมองลูกเลย แล้วก็เห็นอินทรีย์ของลูกที่มันแตกต่างกันโอ้ยลูกคนนี้มันดื้อเนี่ยมันเป็นนักเลงหัวไม้แต่ก็สงสารรักลูกนะ เป็นนักเลงหัวไม้มันก็ยังรักมันนะ นะไอ้ลูกนี่ขี้เกียจนะสอบตกตลอดก็ยังรักมันนะเนี่ย อ่า ไอ้คนนี้ขยันนะเรียนเอตลอดนะ นะเออก็เอ็นดูมันหมดนะ นะ เนี่ยสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ย พระพุทธเจ้าถึงว่ารู้หนทางไหนเนี่ยนะ ว่ามันจะหลุดพ้นได้บอกหมดเลย บอกเกลี้ยงเลย นะ ลูกคนนี้มันจะดีมันจะเลวมันจะอะไรต่ออะไร นะบอกหมด นะช่วยหมดนะ ถ้าไม่หลุดไปอนันตริยกรรมเนี่ย นะ รอดได้ นะ ถ้าหลุดไปฆ่าพ่อฆ่าแม่ ฆ่าอรหันต์ทำผู้เจ้าให้ห่อเลือดทำสงฆ์แตกแยก อันนี้ช่วยไม่ได้ รอไปเกิดใหม่ก่อนนะ อ่า นั้นในชาตินั้นปิดมรรคผล ดังนั้นดูแล้วพระศาสดาเนี่ย เกิดมาเพื่อขนหมู่สัตว์ไปเลย ท่านมองเหมือนเหมือนพวกเราทั้งหลายเป็นเครือญาติท่านเลยล่ะ นะ ท่านจึงบอกว่าถ้าใครเนี่ยศรัทธาท่านอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหว อันสมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครในโลกเนี่ยชักจูงออกไปไม่ได้เนี่ย ผู้นั้นเนี่ย นะคือบุตรคือโอรสอันเกิดแต่พระโอษฐ์ของพระผู้มีพระภาค เกิดโดยธรรมเนรมิตโดยธรรมเป็นทายาทโดยธรรม นั้นถ้าเราเนี่ยมีศรัทธาเลื่อมใสอย่างลงมั่นในพระศาสดาเนี่ยอรหันตสัมมาสัมพุทธะเนี่ย นั่นคือเราเป็นบุตรพระองค์ละ เราเป็นผู้เชื่อฟังถ้อยคำของพระองค์ การหลุดพ้นมีได้แน่นอน นะ ไม่ยากเกินวิสัยมนุษย์ นะ พระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดา